มงคลบัดนี้ท่านก็พร้อมแล้วกราบเรียนเชิญท่านพินิจบุญวันนะครับปลัดจังหวัดยโสธรที่ท่านให้เกียรติมาร่วมเป็นประธานนะครับแล้วก็อวยพรคู่บ่าวสาวแล้วก็คล้องมาลัยมงคลให้กับคู่บ่าวสาวต้องการที่กราบเรียนเชิญครับ ครับท่านประธานก็จะได้คล้องมาลัยนะครับให้กับ คู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้นะครับ ครับในโอกาสนี้นะครับท่านประธานก็จะได้กล่าวนะครับอวยพรในคู่บ่าวสาวในโอกาสนี้กับเรียนเชิญครับ
ครับท่าน เจ้าภาพฝ่ายเจ้าบ่าวท่านเจ้าภาพฝ่ายเจ้าสาว ท่านผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมงานทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นวันอันเป็นมงคลนะครับที่ ท่านทั้งหลาย ได้กรุณาให้เกียรติ มาร่วมในงานมงคลสมรส ให้คู่บ่าวสาว ในวันนี้ ซึ่ง วันนี้ทั้งเจ้าบ่าว ทั้งเจ้าสาว เป็นบุคคลที่หล่อแล้วก็สวยที่สุดในงาน เมื่อสักครู่นี้พิธีกรได้กรุณา บอกกล่าว เล่าถึงประวัติ หน้าที่การงานของทั้งเจ้าบ่าว และเจ้าสาว ซึ่งท่านทั้งหลายจะเห็นว่าทั้งคู่นั้น เป็นคู่ที่เหมาะสม แม้ว่าเจ้าบ่าวและเจ้าสาว จะอยู่ในวัยที่ ยังวัยรุ่นนะครับ ตอนผมมาร่วม พิธีเห็นรูปเจ้าบ่าว ดูแล้วยังวัยรุ่น เจอคุณพ่อเจ้าสาวถามว่า ลูกเขย อายุเท่าไหร่นะครับ ก็ยี่สิบหกได้ไหมครับส่วนเจ้าสาวนั้นก็ยี่สิบสี่ แต่ทั้งคู่แม้ว่าจะวัยเพียงยี่สิบกว่าปี แต่ทั้งคู่นั้นก็เรียนจบ มีการมีงานทำเป็นหลักเป็นฐาน โดยฝ่ายเจ้าบ่าวนั้น เป็นตำรวจ และฝ่ายเจ้าสาวนั้น ทำงานอยู่กระทรวงสาธารณสุข จึงเป็นคู่ที่สามารถ ก่อร่างสร้างตัว ได้ ในวัยยี่สิบเศษ ซึ่งนับว่าเป็นคู่ที่มีความเหมาะสมกัน การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย นะครับ สิ่งหนึ่ง ที่คนใช้ชีวิตร่วมกันควรคำนึงถึง ก็คือ บรรยากาศ ที่ญาติสนิทมิตรสหาย ได้มาแสดงความชื่นชมยินดีในวันนี้ ก็ขอให้เป็นภาพแห่งความทรงจำว่า มีญาติสนิท มีพี่น้อง ได้มาแสดงความยินดีในงาน วันนี้ เพราะฉะนั้นในชีวิตการครองรักครองเรือนนั้น ต้องมีความเอื้ออาทร ต่อกัน ถามว่าการเอื้ออาทรนั้นเป็นไงบ้าง เขาก็บอกว่าเวลาคิดก็ให้คิดดีต่อกัน เวลาพูดก็ให้พูดดีต่อกัน เวลาจะทำอะไรก็ขอให้ทำดีต่อกัน การดำเนินชีวิตนั้น จึง จะเดินไปอย่างราบรื่น นะครับ ก็คิดว่าท่านผู้มีเกียรติที่มาในวันนี้ก็คงจะเป็นกำลังใจ ให้กับคู่บ่าวสาว ว่าให้ทั้งคู่นั้น ได้มีชีวิตครองรักครองเรือนกันอย่าง ราบรื่น นะครับในนามของ แขกผู้มีเกียรติ ที่มาในงานวันนี้ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดชะพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ได้ดลบันดาล ประทานพร ให้คู่บ่าวสาวนั้น จงมีชีวิตสมรส ที่ราบรื่นประสบแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และชีวิตครอบครัวตลอดไป ขอให้คู่บ่าวสาว มีครอบครัวที่เป็นปึกแผ่น สร้างเนื้อสร้างตัว สมกับที่พวกเราได้มาชื่นชมยินดีในวันนี้ขอบพระคุณครับ ครับ แล้วก็เพื่อเป็นการแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว ขอเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติ ได้กรุณาจับแก้ว เพื่อ แสดงความยินดี กับคู่บ่าวสาวครับขอทุกคนได้กรุณายืนขึ้นครับ ขอให้พวกเรา ได้ รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อส่งกำลังใจ ให้กับคู่บ่าวสาว ได้ มีชีวิต สุขสดชื่น และก็ประสบความสำเร็จ ในการครองรักครองเรือนตลอดไป ใช่ โย ใช่ โย ใช่โย
ครับและในโอกาสนี้นะครับคู่บ่าวสาวนะครับจะได้มอบของที่ระลึกนะครับมาให้กับท่านประธานนะครับท่านนี้เราเรียนเชิญนะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านพินิจบุญวันเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับซึ่งวันนี้ท่านให้เกียรตินะครับมาเป็นประธานแล้วก็ร่วมอวยพรนะครับให้กับคู่บ่าวสาวและกันนี้ครับขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่งครับ ครับและนี่คือนะครับคู่บ่าวสาวนะครับซึ่งได้รับคำอวยพรนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ